กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับ ณ ฐานจุดโนนนกเขาขัน จุกรู จุกรูนะจ๊ะ สมาชิกนะครับ บ้านผีพวน ค้อวัง ตำบลค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ น่าจะสามเพียงๆ นะครับ รายการบั้งไฟบั้งที่ 1 ครับ ส.ราชวงศ์นะจ๊ะ บั้งที่ 2 จ.เจริญสุขนะครับ 3 ตา 1000 เปอร์เซ็นต์ 4 ส.พรวิมล 5 กระรอกน้อย 6 บ่มีนะครับ 7 ไปเลยครับ ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ 8 เทพปาก 99 9 อ.เฉลิมพล 10 เจเน่าสั่งลุย 11 สามเทพ 12 สมคิดการเบาะ 13 สิมงเบิกฟ้านะครับ 14 แหลมเจริญ 15 เฮียกายสั่งลุยครับ 16 เฮียน้องสั่งลุยครับ 17 แกแด 1 18 แกแด 1 นะครับผม สรุปแล้วมี 17 บั้งนะครับ เพราะว่า 18 เพิ่นพิมพ์ข้ามนะครับผม ลุงหลอดกะลืมเบิ่งนะครับ <laughs> ผม อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับ ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นมัดเดาทางสูงของลุงหลอด FC นะครับ แต่ราคาก็สูงเหลือเกินนะครับผม สูงปานใดก็เอาบ่อยู่นะครับ บั้งไฟ 400 กว่าอยู่แล้วนะครับ คันขึ้นได้นะจ๊ะ สมาชิกนะครับผม บอกไปก่อนนะครับ มัดเดาลุงหลอดเป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ มี ส.ราชวงศ์ จ. เจริญสุข ตา 1000 เปอร์เซ็นต์ ส.พรพิมล แล้วก็ซุปเปอร์เฮง 88 แล้วก็ อ.เฉลิมพลนะครับ หกบั้งหกมัดเด็ด ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานะครับ ตุลาการโดยอ้ายแค่แดเมืองมหา บวกอ้ายสิมงคลราศี บวกเรดาร์แทน บวกเรดาร์หลอดลำชีนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ